สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนครับผม พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใจดีก็จะได้พาไปตามแนวทางของพ่อสุดใจเนาะพี่น้องเนาะเป็นงวดแรกของเราก็ให้วิ่ง อ่า ให้เลขวิ่งเข่าพี่น้องเลขวิ่งเข่านะครับ เลขวิ่งเข่าพี่น้องนะครับ แต่ ศูนย์ เล่าให้วิ่งรางพี่น้องแต่ไปออกอยู่ข้างบนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือแนวทางของพ่อสุดใจเนาะครับเนาะพ่อสุดใจพันแท้นะพี่น้องพ่อสุดใจพันแท้เนาะ นะครับนี่ก็คือแนวทางของเราพี่น้องนะครับ นะครับวิ่งบนไปที่หนึ่ง นะครับ วิ่งล่างไปที่ศูนย์แต่เลขวิ่งมั่นไป เข่าข้างบน ก็ถือว่าเข่านะพี่น้องนะครับก็ถือว่าเข่าพี่น้อง แนวทางของเรากับพ่อใช้ได้อยู่พี่น้องก็เลยเอาเรามานำเสนอต่อ ให้พี่ให้น้อง ไว้เบิ่งเป็นแนวทางอีกสักครั้งหนึ่งอันนี้ก็คืองวดแรกของเราพี่น้อง นี่คืองวดแรกของเราพี่น้อง นะครับ นี่คืองวดแรกของ อ่า ของพ่อสุดใจนะพี่น้องเนาะพี่น้องครับ อ่ะ แล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะว่าแนวทางของเรางวดต่อไปคือหยังมีหยังพี่น้องเดี๋ยวสิได้พาไปเบิ่งไปชมกันเนาะว่าเราให้วิ่งหยังพี่น้อง วิ่งบนอีหยังวิ่งล่างอีหยังพี่น้อง นะครับ จะไปเบิ่งพร้อมๆกันนะพี่น้องว่าเราให้หยังแน่ นี่แหละครับคือแนวทางงวดแรกของพ่อสุดใจพันแท้นะครับ มันก็สิมีเลขสูตรเลข คำนวณของเพิ่นนั่นแหละครับนะครับเนาะเอาพี่น้อง ไปเบิ่งแนวทางของเรา งวดวันที่หนึ่งสิงหา เราสีพาพี่พาน้องทางช่องพ่อใจดีไปถึงเส้นชัยบ่พี่น้องเอา ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เรา เอาแนวมาฝากมีอย่างแน่พี่น้องครับ พ่อสุดใจพี่น้อง พ่อสุดใจเนาะพ่อสุดใจวันที่สิบวันที่หนึ่งสิงหาพี่น้อง หนึ่งสค หนึ่งสคสองห้า หกหกครับพี่น้องเนาะ สองห้าหกหกครับผม นี่แหละครับ แนวทางพ่อสุดใจ มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า พี่น้อง มักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้องนี่คือแนวทาง มาพี่น้องเนาะนี่คือแนวทางเอาใส่โลโก้ให้เราก่อนพ่อสุดใจพ่อสุดใจ พ่อ สุดใจพี่น้อง นะครับ พ่อสุดใจ พันแท้ ครับ พ่อสุดใจพันแท้พี่น้อง เบิ่งแนวทางของเราให้หยังมาแน่พี่น้องแนวทางพ่อสุดใจ ให้หยังมาฝากพี่ตอนน้องนำ พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันวิ่งอะไร อ่าวิ่งหยังพี่น้องวิ่งหยังวิ่งบนพี่น้องเอา วิ่งบน วิ่งบนพี่น้องวิ่งบนห้า วิ่งบนห้าได้พี่น้องได้ วิ่งบนห้า เพิ่นสิให้พี่น้องหาหยังจับคู่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกัน เขาสิให้หยังจับห้าจับคู่ นะครับ นี่ครับ แนวทางของเรานะครับ แนวทางพ่อสุดใจพันแท้วิ่งบนไปที่ห้าจับคู่ให้คือ นะครับ หาหยังพี่น้อง หาอะไรคือห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ดพี่น้อง อันนี้คือแนวทางของเราเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของเรา มักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันอันนี้มันเป็นแค่แนวทางเอามาฝากพี่ตอนน้องบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดพี่น้อง แล้วแต่พี่น้องสิพินิจพิจารณาแนวทางของเราเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่ากันพี่น้อง นะครับไม่ว่ากันมันมีเข้ามีหลุด นะครับ เอาพี่น้อง ต่อมาวิ่งล่างพี่น้องวิ่งล่าง นะพี่น้องวิ่งล่างเอา วิ่งล่าง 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 เจ็ดพี่น้อง นะครับ วิ่งล่างไปที่เจ็ดเม็ดเดียว วิ่งล่างไปที่เจ็ดเม็ดเดียวพี่น้องนะครับ จับคู่ให้เจ็ดหยังพี่น้อง อ่ะไปเบิ่งกันเจ็ดอะไรพี่น้อง เจ็ดหยัง นะพี่น้อง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งพี่น้อง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ และเจ็ดเก้าพี่น้อง นี่คือแนวทางของ พ่อสุดใจเนาะพี่น้องเนาะแนวทางพ่อสุดใจพี่น้องสวยงามสวยหรูพี่น้องมักกะจัดกัดกะพานบ่ว่ากันอันนี้มันเป็นแค่แนวทางเอามาฝากพี่ตอดน้องเนาะพี่น้องเนาะมักกะจัดกัดกะพานเลยพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่บ่เคยป๋าเคยทิมช่องพ่อใจดี Channel ถือพิษพี่น้องก็ให้กำลังใจตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆแนวทางมีเขาไม่รุดพ่อใจดีกับพยายามที่สุดพยายามหาแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องให้ได้มากที่สุดให้ดีที่สุดพี่น้อง นะครับพี่น้องครับนี่ครับนี่แหละครับคือแนวทางของพ่อสุดใจพันแท้เนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วก็ให้วิ่งศูนย์พี่น้องวิ่งศูนย์ล่างตะไปออกข้างบนพี่น้องก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าเขานั่นพี่น้อง นะครับเอาพี่น้องก็ขอฝากพ่อสุดใจพันแท้ไว้น้ำแน่ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่หนึ่งสิงหา สองห้าหกหกพ่อสุดใจพันแท้ วิ่งบนไปที่ห้าจับคู่หาศูนย์หาหนึ่งหาเจ็ดและก็หาสามพี่น้อง วิ่งล่างไปที่เจ็ดเม็ดเดียวแขนแขนพี่น้องเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่และก็เจ็ดเก้าพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอพ่อสุดใจไว้พี่น้องเอาไว้เบิ่งเป็นพยานหลักฐาน นะครับเนาะเอาไว้เบิ่งเป็นพยานหลักฐานงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกหกพ่อใจเออพ่อสุดใจสิสร้างผลงานบ่พี่น้องนะครับเอาแคปหน้าจอไว้แล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ